รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ วิธีการทาสีนะครับ เก็บสีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หัดทาสีนะครับ ทายังไงให้เรียบเนียนแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นการเก็บงานแบบละเอียดแบบนี้นะครับ ทาเก็บขอบนะครับ แบบมาให้สีเปื้อนขอบนะครับ ทายังไงนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าผมเก็บขอบนะครับ แบบเนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีสีเลอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ ว่าผมทายังไงนะครับ ไม่ให้สีเลอะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเลือกใช้แปรงนะครับผม ที่มีประมาณขนาด หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ หรือ หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับเก็บสีนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะเก็บสียากนะครับผม ก็ให้เราจุ่มสีนะครับ จุ่มแค่ครึ่งแปรงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาลูดเก็บขอบนะครับ นี่นะครับทำแปรงแบบนี้นะครับ ค่อยๆเก็บไปทีละนิดนะครับ ทำแบบใจเย็นๆนะครับ การทาสีเก็บขอบนะครับ ถ้าเราใจร้อนเมื่อไหร่นะครับ สีเลอะเมื่อนั้นเลยครับ นี่นะครับ ให้ค่อยลูดนะครับ ทีละนิดนะครับ อืมนี่นะครับ เวลาเราทาสีหน้าเต็มแบบนี้นะครับ ก็ให้เราลูดแปรงยาวๆนะครับ ลูดไปลูดมาอย่างเงี้ยครับ ลูดยาวๆนะครับ สีมันจะเรียบแล้วก็เสมอกันนะครับ นี่เลยนะครับ สีมันก็จะเรียบเนียนนะครับ ตรงขอบเราก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆลูดแปรงทีละนิดนะครับ เบาๆนะครับ อย่าให้ขนแปรงมันแตกนะครับ กล้องอาจจะส่ายไปส่ายมานิดนึงนะครับ เพราะว่า จับกล้องมือหนึ่งนะครับ แล้วก็แปรงมือหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่บนที่สูงด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น เชิงชายนะครับผม จั่วบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราลูดแปรงยาวๆนะครับ สีมันจะได้เสมอกันนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับวิธีการทาสีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หัดทานะครับ ก็นำไปทดลองใช้ดูนะครับ การเก็บขอบนะครับ แบบละเอียดนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าไม่มีสีเลอะเทอะตามขอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับการทาสีเก็บขอบนะครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ